สวัสดีนะครับพี่น้อง Hosanna Home Church ทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ที่เราได้มาพบกันเพื่อที่จะสรรเสริญพระนามอันบริสุทธิ์พระนามพระเยซูคริสต์เจ้าก่อนที่เราจะไปนมัสการเรามาอธิษฐานในช่วงเวลานี้นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายมาพบพระองค์ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์เพื่อที่จะนมัสการพระองค์ขอการทรงสถิตของพระองค์อยู่ท่ามกลางการนมัสการในวันนี้ที่จิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์ขอแผ่นดินสวรรค์มาตั้งอยู่ที่แผ่นดินโลกนี้ที่ Hosanna Home Church วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยกย่องสรรเสริญพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ เรา กราบนมัสการคุกเข่าต่อพระบาทองค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์เราพบพระองค์เรากราบนมัสการ เรา กราบนมัสการคุกเข่าต่อพระบาทองค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์เราพบพระองค์ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามา นมัสการสรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราได้พาคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ เรา กราบนมัสการคุกเข่าต่อพระบาทองค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์เราพบพระองค์ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข เข้ามา นมัสการสรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราได้พาคืนชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามา นมัสการสรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราได้พาคืนชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ชีวิตเรา ชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ชีวิตเรา ชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ข้า ได้พบพระองค์ และได้ รู้จักความรักนั้น ไม่มีสิ่งใด เทียบเท่าพระองค์พระองค์สมควรสรรเสริญข้าได้พบพระองค์ ข้า ได้พบพระองค์ และได้ รู้จักความรักนั้น ไม่มี สิ่งใด เทียบเท่าพระองค์พระองค์สมควรสรรเสริญ พระเยซูทรงนำทุกสิ่ง ทรงเป็นความจริง ยิ่งใหญ่ โดยพระนามพระองค์ข้าได้เชื่อและไว้วางใจ ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ ข้า ได้พบพระองค์ และได้รู้จักความรักนั้ ญไม่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระองค์พระองค์ทรงควรสรรเสริญ พระเยซูทรงนำทุกสิ่งทรงเป็นความจริงยิ่งใหญ่ โดยพระนามพระองค์ข้าได้เชื่อและไว้วางใจ ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ พระเยซูทรงนำ พระเยซูทรงนำทุกสิ่ง ทรงเป็นความจริงยิ่งใหญ่ โดยพระนามพระองค์ข้าได้เชื่อและไว้วางใจ ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ ไม่มีสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ ไม่มีสิ่งใด ไม่มีสิ่งใด เกินพระองค์ ดวงใจข้า สรรเสริญพระเยซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลง ฟ้าข้าสรรเสริญบรรเลงดวงใจ ข้าบูชาพระองค์ ดวงใจข้า ดวงใจข้า สรรเสริญพระเยซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลงฟ้าข้าสรรเสริญบรรเลงดวงใจ ข้าบูชาพระองค์ เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์ จิตใจ จงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระองค์ ดวงใจข้า สรรเสริญพระเยซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลงข้าข้าสรรเสริญบรรเลงดวงใจ ข้าบูชาพระองค์ เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์จิตใจข้า จงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระองค์ เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์จิตใจข้า จงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระองค์ ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระองค์ ดวงใจ ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงเมื่อ วันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลาอยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้าข้าปรารถนาได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจในความงามอยากจะนั่งลงใกล้ชิดเบื้องพระบาทองค์พระเยซูอยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้าเพียงหนึ่งวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชานมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ข้าจะรักและบูชานมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ข้าจะรักข้าจะรักและบูชานมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ข้าจะรักและบูชานมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ข้าจะข้าจะรักและบูชานมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ข้าจะรักและบูชานมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระ องค์ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์นมัสการพระองค์สุดท้ายนี้ขอพระเกียรติและพระสิรินั้นจงเป็นของพระองค์ทั้งในปัจจุบันนี้และสืบต่อไปเป็นนิจนิรันดร์กาลขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับทางร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับอาเมนครับ